ทุกคนเคยเจอบ้างมั้ย ไอ้บอสประเภท Toxic เนี่ย ของเราเจอกับตัวเลย ตอนแรกก็คิดว่าคิดมากไปเอง แต่พอนานๆ เข้าไม่ไหวจะทน คือบอสเราอะชอบจิก จิกทุกเรื่อง จิกแบบไม่มีเหตุผล แล้วก็ชอบโยนงานแบบกระทันหัน วันศุกร์เย็นเนี่ยตัวดีเลย "อันนี้ด่วนมากนะ ทำให้เสร็จก่อนวันจันทร์" คือแบบชีวิตส่วนตัวมีแล้วปะ เคยมีครั้งหนึ่ง เราทำงานพลาดไปนิดเดียวเองนะ เขาเรียกไปด่าเสียงดังลั่นห้องประชุม ทุกคนมองมาที่เราหมดเลย อายแทบแทรกแผ่นดินหนี ตอนนั้นคือรู้สึกแย่มาก อยากลาออกให้มันจบๆ ไป แต่เราก็คิดว่า เฮ้ย เราจะยอมแพ้ไม่ได้ เราเลยเริ่มจากการตั้งขอบเขตชัดเจนกับบอส เวลาบอสสั่งงานกระทันหัน เราก็จะบอกไปตรงๆ ว่า "ตอนนี้มีงานที่ต้องทำอยู่ ถ้าให้ทำอันนี้ต้องเลื่อนงานอื่นออกไปก่อนนะคะ" แล้วก็พยายามคุยกับเพื่อนร่วมงาน หาแนวร่วม พอรู้ว่าไม่ได้เจออยู่คนเดียว มันก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็พยายามมองหาข้อดีของงานนี้บ้าง ถึงมันจะมีน้อยนิดก็เถอะนะ สรุปคือ ถ้าเจอ Toxic Boss ต้องสู้ ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน หาแนวร่วม แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ เพราะสุขภาพจิตสำคัญที่สุด ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็มองหางานใหม่เถอะ ชีวิตเรามีค่ากว่าเยอะ